สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ สวัสดีชาวส่อง สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ นี่คือการเปิดไพ่แบบทั่วไปนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณประจำวันที่1วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 เมษายนนี้นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้าง นี่คือการเปิดแบบทั่วไป ดังนั้นอาจจะตรงกับบางคน หรืออาจจะไม่ตรงกับบางคนก็ได้เนาะ พวกคุณไม่ควรที่จะเอาคลิปนี้ไปตัดสินอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะนี่คือการเปิดแบบทั่วไป อุ้มไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ โอเคเนาะ อันนี้อุ้มแบ่งตามตะวันตกนะคะ ใครอยากรู้ว่าเกิดวันที่เท่าไหร่อยู่ราศีไหนนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้ อุ้มใส่รายละเอียดทั้งหมดไว้ใต้ description box หมดแล้วนะคะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้ description box คุณสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เดี๋ยวจะรอนาน อุ้มจะทำการเปิดไพ่แบบสดๆ ดังนั้นอาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะคุณสามารถกดสคริปต์ไปก่อนได้นะ สัก 2-3 นาทีลองกดไปดูเนาะ ขอดูตัวตนของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 เมษายนนี้นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้างเนาะ ขอดูตัวตนของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หน่อยค่ะ ความรักความสัมพันธ์ประจำวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 เมษายนนี้นะคะ เพชรมอน หนึ่งถ้วย แอบไปมีความรู้สึกดีๆดีๆให้กับใครหรือเปล่าคะ หรือกำลังจะไปเริ่มต้นใหม่ เริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ The Justice มากับ Seven of Wands นะคะ The Tower สิงห์ตะใครที่ความรักดีอยู่แล้ว ใครที่แบบอะไรอยู่แล้วนะคะ ข้ามคลิปนี้ไปเลย คลิปนี้น่าจะไม่เหมาะสำหรับพวกคุณสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอ่านไพ่ตรงนี้อะไรตรงนี้แล้วค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนสถานภาพของคุณกับคนนี้ค่ะทุกคน เหมือนเป็นการคบแบบ ลับๆนิดนึงที่ผ่านมานะ คบแบบไม่ค่อยเปิดเผย ไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ค่อยๆคบ ค่อยๆคุยกันไปอะไรกันไปเนาะ แต่ว่าเหมือนแบบสถานะที่เราคบกันแบบลับๆหรืออะไรประมาณนี้ มันเหมือนจะไม่ใช่เป็นความลับอีกต่อไปนะคะ เหมือนมีใครสักคนหนึ่งที่รู้สถานะ เขาเรียกอะไรอะสถานการณ์ของพวกคุณสองคนนะตอนนี้อะไรนะตอนนี้นะคะทำให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์รู้สึกแบบฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะทำยังไงดี ไม่รู้จะเดินไปทางไหน ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ เหมือนชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ สิงห์เจ้าป่าคนนี้รู้สึกสับสนมากๆอะไรมากๆกับ สิ่งที่เป็นอยู่ณจุดๆนี้นะปัจจุบันนี้เนาะแต่ถามว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มีความรู้สึกดีๆให้กับคนคนนี้ไหมก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคนคนนี้นะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็พร้อมที่จะแบบเดินไปข้างหน้าและเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คือพร้อมที่จะแบบ ฉันไม่รู้อ่ะ คือฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงดีอ่ะ อีกใจนึงฉันก็แบบเฮ้ยอยากจะไป หรือฉันควรจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นดี หรือฉันจะเริ่มต้นใหม่กับคนนี้ หรือฉันจะทำอะไรอะไรยังไงดี ตัวคุณยังสับสนลังเลมากๆเลยนะคะสำหรับเขาคนนี้ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ไม่แตกต่างจากคุณค่ะ เพราะมองจากไพ่ตรงนี้อะไรตรงนี้แล้วเป็นไพ่กลับหัวทั้งหมดเลยเนาะเขารู้สึกว่าแบบ มันรู้สึกเหนื่อยมากๆอะไรมากๆนะคะ ในการจะทำแบบนี้อะไรแบบนี้ บางทีเขาคนนี้อาจจะแบบว่าอยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ยอมทำอะไรทั้งสิ้นเนาะรอดูสถานการณ์รอดูว่าจะตัดสินใจทำอะไรยังไงต่อไปนะคะพวกคุณสองคนอาจจะเป็นคู่ที่แบบว่าไปๆกลับๆอะไรกันนิดนึงอะนะ เดี๋ยวคุยกัน เดี๋ยวหายไปจากกัน เดี๋ยวอะไรกันประมาณนี้ค่ะ เหมือนแบบว่าบางทีก็ต่างคนต่างอยู่ บางทีก็คุยด้วยกัน บางทีก็แบบ เนาะ แต่สิงห์คนนี้คือแบบไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนแบบ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะทำยังไง ว่าฉันจะเดินหน้าไปทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์รู้สึกยังไงกับคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้คะ10 ดาบ โอ้ย ไนท์ถือถ้วย The Hermit 9ดาบ 7ดาบ Queen of Wands The Sun นะคะ คุณมองว่าที่ผ่านมาคุณรู้สึกมีความสุขนะ มีความสุขกับคนคนนี้ อะไรกับคนคนนี้มากๆเลย รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยู่กับคนคนนี้แล้วแบบว่าฉันมีแต่ความสุขอะไรประมาณเนี้ย ฉันอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับเขาอะไรให้กับเขาอะนะคะ แต่รู้สึกว่าพอมาเรื่อยๆ พอเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้ใช่เหรอ ใช่จริงๆเหรอที่เป็นคนที่ทำให้ฉันมีความสุข บางทีมันก็ทั้งสุข แล้วก็ทั้งทุกข์ แล้วก็ทั้งอะไรก็ไม่รู้หลายๆความรู้สึกที่มันปนไปอยู่ตรงนี้ จนบางทีคุณก็อยากจะตัดคนคนนี้ออกไป บางทีคุณก็อยากจะ รั้งคนคนนี้ไว้ แต่แบบ เหมือนคุณจะเป็นแนวโน้มทางด้านแบบว่าตัดไปมากกว่าอะไรมากกว่า ด้วยคำพูดด้วยอารมณ์ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ระวังเรื่องอารมณ์เรื่องคำพูดมากๆเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนแล้วอยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้หรืออะไรนี้ไว้ ระวังการแบบว่าประชดประชันของตัวเองนิดนึงนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ถ้าคุณอยากจะรักษาไว้เนาะ พอมองจากไพ่ตรงนี้แล้วอารมณ์ของคุณค่อนข้างจะสวิงนิดนึงอะไรนิดนึงนะคะ แล้วเหมือนชาวสิงห์บางคนอาจจะไม่ได้ คบแค่คนเดียวด้วยนะคะ ย้ำว่านี่คือบางคนเท่านั้นนะ เพราะเห็นตั้งแต่ไพ่ตัวตนแล้วรู้สึกว่า คบคนเดียวหรือเปล่านี่ <laughs> แล้วเขาคนนั้นของสิงห์รู้สึกยังไงกับสิงห์คะ สองดาบ หกดาบ ไพ่ดาบทั้งนั้นเลย Seven of Wands เหมือนเขาจะไปจะไปจะไปท่าเดียวอะค่ะทุกคน เหมือนเขาตัดสินใจว่าเออฉันจะไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ไปขนาดนั้น ยังมีการติดต่อสื่อสาร ยังมีการพูดคุยอยู่ แต่เขารอการตัดสินใจว่าเขาควรจะทำยังไงต่อไปดีเนาะ เขาทำอะไรไม่ได้หรอก นอกจากอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ ถามว่าเขาเคยรักคุณไหม แน่นอนว่าเขาเคยแบบ ไพ่ตรงเนี้ยมันคือเป็นไพ่ที่แบบว่า ยอมรับจริงๆว่าเขาเคย มันคือความรัก แล้วเขาก็เคยรักคุณ แต่ว่าตอนนี้เหมือนความรักที่เขามี มันได้จืดจางลงไปอะไรลงไปแล้ว เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย เหนื่อยมากๆที่อยู่ในสถานการณ์ตรงนี้อะไรแบบนี้ เขาไม่อยากจะอยู่ตรงนี้อีกต่อไปนะคะ บางทีบางคนในที่นี้มีแต่จะติดอยู่ตรงนี้อาจจะยื่นคำขาดออกมาเลยนะว่า ถ้าเธอจะเลือกฉัน เธอก็ต้องอยู่กับฉัน เธอต้องไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะ เขามองว่าคุณเป็นความสุขของเขาอะไรของเขานะ เขายังมองเห็นอยู่ว่าคุณคือความสุขของเขา แต่ว่าอาจจะยังแบบ คือเขาต้องการแบบว่าเป็นคนที่เป็นที่หนึ่ง เป็น number one ของคุณ เขาไม่อยากเป็นตัวเลือก เขาไม่อยากเป็นคนที่ ต้องรอคอยคุณ ต้องเป็นฝ่ายเฝ้ารอคุณอะไรคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราศีสิงห์เขาไม่ต้องการ ถ้าเกิดว่าคุณชอบเขาจริงๆ ต้องการเขาจริงๆ อะไรเขาจริงๆ คุณต้องแบบว่าทำทุกอย่างให้มันแบบมั่นคงและแข็งแรงแล้วแบบ คือมันต้องแบบ จริงๆอะทุกคนนะคะ ไม่แน่ใจว่าเกิดเหตุการณ์รักสามเศร้ามาด้วยหรือเปล่าทุกคน ขอดูไพ่ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนหน่อยนะคะ The Sun ความ The High Priestess 3เหรียญ 6เหรียญ 2เหรียญ 9ดาบ The Star เราจะได้ไปต่อกันไหม พวกคุณสองคนจะได้ไปต่อกันไหมคะ หนึ่งถ้วย The World Six of Cups The Moon The Hangman The Temperance อุ้มคิดว่านะคะ พวกคุณคู่ของพวกคุณสองคนอะ เหนื่อยจริงๆนะ ต่อจากนี้ไปอะไรไปเรื่อยๆ น่าจะเหนื่อยอะไรเหนื่อยจริงๆนะคะ ถามว่าคุณสองคนสามารถไปต่อกันได้ไหม มันเหมือนต้องมีระยะทางบางอย่าง หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่แยกคุณสองคนออกจากกันนิดนึงอะทุกคน เหมือนคนที่อยู่ด้วยกันก็จะแยกออกจากกันอะไรจากกันนิดนึง แบบว่าเหมือนจะใช้ชีวิตของตัวเอง ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนนะ ประมาณนึงเลย อดทนจริงๆ อะไรจริงๆ ถ้าอยากจะก้าวข้ามผ่านกันไปให้ได้อะไรให้ได้เนาะ พอมี6ถ้วยมาตรงนี้นะคะ เหมือนพวกคุณสองคนจะต้องแบบว่าค่อยๆไปกัน ค่อยๆประคับประคองกัน เหมือนเพื่อนกันคนนึงอะค่ะทุกคน เหมือนตอนแรกเราเป็นแฟนใช่ไหม แต่เราแบบว่าเป็นได้ทั้งแฟนและเป็นได้ทั้งเพื่อนคนนึงที่คอยให้คำปรึกษากัน คอยแบบว่าประคับประคองกันไปอะไรกันไปเรื่อยๆอะไรเรื่อยๆประมาณนี้ทุกคน มันจะต้องแบบประนีประนอมอะไรกันมากๆเลยนะคะ เพราะสถานการณ์ต่อไปนี้ พูดตรงๆเนาะไม่ใช่แค่สองคนแล้วอะมันเป็นสถานการณ์ที่มันเหมือนมีความลับอยู่ตลอดเวลา มีเรื่องที่จะต้องสงสัย มีเรื่องที่จะต้องแบบ คอยเคลียร์คอยอะไรอยู่ตลอดนะคะทุกคนนะคะทุกคน ดังนั้นก็อดทนมากๆนะคะ เพราะว่าไปจากนี้คือแบบ แต่ถามว่าได้ไปต่อไหมก็พอได้ไปต่อ แต่ว่ามันจะมีการแยกกันไปนิดนึงนะ แต่อันนี้อุ้มเป็นการ แนวโน้มความสัมพันธ์ให้ ดังนั้นคือถ้ารู้แล้วว่าจะต้องแยกกัน ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะแยกกัน คุณก็ต้องแบบ ต้องทำอย่างไรก็ได้ให้ไม่แยกอะทุกคน ถ้าอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คะ Seven of Wands The Moon The Hangman 9ดาบ The Star 6ไม้เท้านะคะถ้าอยากจะแนะนำว่า ถ้าคุณอยากจะไปต่อกันจริงๆอะไรจริงๆนะคุณต้องไปอย่างบริสุทธิ์ใจไปอย่างเปิดเผยห้ามมีความลับต่อกันอะไรต่อกันทั้งสิ้นนะคะแล้วค่อยๆไปกันเนาะ ค่อยๆไปจริงๆอะไรจริงๆมี The Star อยู่ตรงนี้คุณสามารถไปด้วยกันได้นะแต่ว่ามีเก้าดาบอยู่ตรงนี้มันต้องเหนื่อยมันต้องเครียดมันต้องอะไรอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเมื่อใดก็ช่างที่คุณสามารถได้แบบว่า คือเหมือนคุณกำลังแบบ คือชาวราศีสิงห์ค่อนข้างจะสวิงนิดนึงในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคุณจะต้องแบบค่อยๆนิ่งๆอะไรนิ่งๆตัดสินใจดูว่าคุณจะทำยังไงหรือคุณต้องการอะไรอะไรยังไงอีกต่อไปอะเนาะคือแบบให้แบบนิ่งๆกันนิดนึงอะไรกันนิดนึงอะนะคะแล้วค่อยๆไปกันดูอะไรกันดูนะถ้าอยากจะไปต่อมันมีแต่สไตล์ตรงนี้มีความหวังที่สามารถไปต่อได้แต่ว่ามันเป็นความหวังที่มันน้อยลิบน้อยจริงๆนะ คือมันน้อยจริงๆ แต่ว่าพวกคุณสองคนเหมือนเป็นคนที่แบบว่า จากกันปุ๊บก็จะเข้ามาหากันเหมือนเจอใครก็ไม่เหมือนคนคนนี้อะไรกับคนคนนี้นิดนึงเนาะถ้ายังไงก็ลองดูแล้วกันนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ยังไงก็สู้ๆนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ดูมาจนจบคลิปนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อุ้มด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ